สวัสดีจ้า วันนี้ยายเงินเข้าสวน มาตัดองุ่นขาย เจ้านี้สั่งครึ่งโล ครึ่งโลก็ห้าสิบบาท ขายโลละร้อยจ้า เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ลูกสีเขียว พันธุ์นี้สีเขียว สีเขียวอมชมพู ครึ่งโล ห้าสิบบาทก็พอกินเนาะ ครึ่งโล ขายองุ่นครึ่งโล ลูกค้ามาสั่งซื้อ พันธุ์นี้ก็ยังไม่หมดเลยเนี่ย ขายยังไม่หมด ขายยังไม่หมดเลย ขายไปเรื่อยๆ องุ่นก็เป็นเรื่อยๆ เขาจะตั้งช่อออกมาเรื่อยๆนะ มันนะ มีตลอดทั้งปี รุ่นแรกรุ่นหลัง เนี่ย ขายปลีกขายย่อย ใครมาสั่งซื้อก็มาเก็บ โลละร้อยคาสวนเลยจ้า เย็นอีกแล้ว ตะวันใกล้ตกดินอีกแล้ว นี่องุ่น เนี่ย หวานหวาน พันธุ์สีเขียวเนี่ยหวานหวาน ลูกไหนแดงๆก็ ม่อนอย่ากินม่อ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 น อืม เขาบอกว่าสุนัขกินองุ่นไม่ได้ มันเป็นอะไร แตงโมยังกินได้เลย ม่อน อย่าวิ่งอย่าวิ่ง โอ้ยกินลูกเบิ่มเลยม่อนนี่ ไม่ให้กิน จะกินหมดทุกอย่าง รับคนงานกลับบ้าน ดูต้นนี้สิ ต้นนี้ก็สุกแล้วเนี่ย ต้นนี้ไม่ดี พันธุ์นี้ไม่ ไม่ค่อยหวาน ทำไมมันเป็น พันธุ์เดียวกันทำไมมันไม่หวานเหมือนเขา รอลุ้นกินพันธุ์นี้ดีกว่า พวง ยาว พันธุ์นี้พันธุ์สีม่วง สุกแล้วจะเป็นสีม่วง ดกๆเลย นี่ อันนี้เขาชอบกินกันเม็ดไหมเม็ดไม่มี มีแต่เนื้อ อืม มาชม สวยๆ พวงอ้วนยั่ว อะเนี้ยเลยไง ลูกสวยจังเลย ม่อน เฮ้ย อย่าเก็บกินองุ่นนะโว้ย อย่ากินองุ่นนะครับ
เดี๋ยวตัด เจ็ดร้อยสี่สิบบ้างมันมีแบบอยู่
อย่ากินองุ่นนะครับ มาตรงนี้มา มาเร็ว มาเร็ว ม่อนมา ตรงนี้หวาน ต้นนี้หวานหวาน เนี่ยรุ่นหลังรุ่น รุ่นต่อไป พวงใหญ่ยาว มีเยอะซะด้วย มีเยอะแยะ ได้ขายทั้งปี นี่ ได้ขายทั้งปี น้องแซลมอน อืม ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ยายเงิน อันนี้ วิเลต ต้นนี้เป็นแล้วรุ่นหนึ่ง หมดแล้ว ยังไม่ได้พูนกิ่งตอนกิ่งออกมาเดี๋ยวแตกมาก็ออก ออกช่อออก ออกช่อใหม่ให้ได้กินกันอีก หายไปไหนละ ไอตัวซน ยายไปไหนก็ไปนั่น อย่ากินของเลอะเทอะนะ เนี่ยไอไอไอพันธุ์นี้ลูกไม่โต
จะกลับบ้านแล้วครับ อืม
แล้วก็
เออเสื้อเสื้อสีเดียวกัน
หวานหวานเป็นบางลูก
ใส่แมสชายก็ไปไปรุ่นไปรุ่นหน่อยแล้วมันเห็น ตกใจเลยเฮ้ย
ลูกเล็กๆเล็ก
แวบแรกคิดเลยแบบ
ๆลูกไม่โตเนี่ยเนาะ
มึงตาย
ยายก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า ม่อน ม่อนสวัสดี สวัสดีครับ